งตัว
อุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาเล่นซ่อนแอบใน Brookhaven กันนะคะ
รอ
เอ่อพี่เฟย์หายไปไหนคะไม่ทราบว่าพี่เฟย์หายไปไหนคะ นี่นะคะ อันนี้คือเพื่อนของเราเองนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ของเราเองค่ะ นี่ค่ะพี่เฟย่านะคะ นี่ค่ะ
กำลังแต่งตัวอยู่นะคะตอนนี้
อันนี้คือไอแบบบวมใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปเล่นซ่อนแอบในเมืองกันนะคะ
เขาเป็นประยุทธ์จันโอชา
ถูกต้องแล้วค่ะ ทุกคน
ไม่มี
เราจะมาเล่น
โอ้หนูเป็นประยุทธ์จันโอชา
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบให้ครบแก๊งนะคะ
เอาหน้าโลบเขาแต่งตัวอยู่ เขาแต่งตัวอยู่ปาวาน
ตามไปจีบอีกแหละ
จีบหนูเหรอ จีบหนูเหรอ
นี่ทุกคนเรา
อืม
เราเราจะมาดูพี่เฟยแต่งตัวกันนะคะ อุ้ยฝนตกแล้ว
อ่าไม่มีลมมาปาวาน
เออดูแลกันหน่อย เอฟ ซี เราชื่ออะไรคะ เอฟ ซี เราชื่ออะไรคะ เอฟ ซีชื่ออะไรคะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยขออุ้มหน่อย อุ้มหนูหน่อย
อ้าวหนี ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักเราจะเริ่มเกมกันแล้วนะคะ
อุ้มหนูหน่อย
ลักพาตัว ทุกคน
มานี่มานี่ตามมานี่หน่อย
ทุกคนจะเริ่มเกมกันแล้วนะคะ หาที่แอบเลย จะนับแล้วนะ ถึงสิบให้ให้สิบวินะ
โอเค
ให้ให้สิบวิพอนะ
ไม่เอาหนูขอเล่นแบบปกติ
ใส่ย่างเฟ ทุกคนอยากจะไปหาเด็กกันเลยนะคะ
เขากำลังมาซ่อมสเก็ตบอร์ด
เอาอีนี่ I love you
เธอ เปิดร้านขายของกันไหม
เดี๋ยวแป๊บนะ
ขอเลือกจักรยานแป๊บนึง เลือกจักรยานแป๊บนึง เอาสเก็ตบอร์ดดีกว่า มาบ้านที่หกสิ เลือกเลย เลือกจักรยานที่หกเลย
กดกิ่งเขาต้องกดกิ่งเขา
มาบ้านที่หก
ระวัง ระวังโดงแบงด้วยนะ เมื่อกี้พี่โดงแบงนะ เราจะมาเปิดร้านเสื้อผ้ากันนะคะ แต่ไม่มีลูกค้า
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ มันมีตู้ปลาด้วยอ่ะ เขาจะปลอมตัวเป็นเด็ก
ร้านเสื้อผ้าจ้า
เขาจะปลอมตัวเป็นเด็ก เขาปลอมตัวเป็นเด็กน้อย เด็กที่ใส่ชุดซีปีซีปีซัปปะซัปปะลุงปีลุงปีลุงปี
อันนี้คือเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยววางเคาน์เตอร์เสื้อผ้าก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ๊ย
เขาเป็นทารก
เดี๋ยวเสียงใครอะเมื่อกี้ เดี๋ยวออกแมปก่อน
เขาชอบขี่หลังเสือเล่น
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย